ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยค่ะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันก็เป็นไปได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะ เด็กถือถ้วยค่ะ Hierophant King ดาบค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ อัศวินถือเหรียญ Hangman สี่เหรียญ และเป็นไพ่สองดาบค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเมษนะ ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน ไม่มีอะไรที่เป็นส- สถานะที่มันชัดเจน หรือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เปิดเผยนะคะ มีคนหนึ่งคนที่ถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์นี้ก็คือมีคนหนึ่งคนที่พยายามที่จะควบคุมนะคะ บงการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าพยายามทำให้คนอีกคนนึงอยู่ด้วย ด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่นะคะ หรือไม่ว่าจะทำอะไรในเหตุการณ์นี้ในความสัมพันธ์นี้ก็ต้องขออีกคนนึง ต้องฟังอีกคนนึง อะไรอย่างเงี้ย ทำนองนั้นนะคะ มีคนหนึ่งคนที่ อ่า ถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ได้เกิดจาก คือมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่คนสองคนคุยกันและจับมือไปด้วยกัน ไม่ใช่แบบนั้นนะ ทีนี้ อ่า คนหนึ่งคนนี้ที่นี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนได้ หรือถ้าเป็นคนโสดก็คือเป็นคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีพันธะใดๆ แต่ก็ต้องการ partner ที่เป็นอะไรที่ไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้จริงจังมากนะคะ มาอยู่ด้วย ตลอดระยะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาความสุขมันก็มีแหละแรกๆ แต่ไปๆมาๆมันก็เริ่มเบื่อนะคะ ยิ่งพอนานวันเข้ายิ่งไม่ค่อยเห็นอะไรเนี่ย หนึ่งคนในที่นี้เริ่มมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว เพราะว่าอึดอัดอยู่ไปก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรขึ้นมานะคะ อยู่ไปก็ไม่รู้ว่าแล้วมันจะยังไงต่อแล้วในอนาคต เพราะว่าเหมือนเหมือนกับว่ายิ่งอยู่เราก็ยิ่งไม่รู้จักคนที่อยู่ตรงหน้าของเราอะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงแน่ คุยบางครั้งบางทีเรารู้สึกว่าเราเข้าไม่ถึง และตลอดระยะเวลาที่คบกันหรือว่าตลอดระยะเวลาที่สานความสัมพันธ์กัน มันก็มีความไม่เชื่อมั่นไม่มั่นใจตลอดว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้เนี่ยเหรอที่จะพาเราไปถึงจุดหมายแบบที่เราจะได้จริงๆ หรือความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะสามารถพัฒนาเป็นอะไรที่จริงจังได้ไหม เป็นในแบบที่เราต้องการได้ไหมนะคะ เราไม่เคยให้คำตอบตรงนี้กับตัวเองได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น status ที่ไม่ชัดเจนจริงๆนะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน episode นี้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษตัวคุณเองเป็นอย่างไรบ้างนะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆอาจจะสลับกันได้นะ Main energy ของตัวคุณเองนะคะ เป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่ห้าถ้วยนะ Emperor ค่ะ สองเหรียญ Judgment นะคะ สิบถ้วย เจ็ดดาบ โอ้ เจ็ดดาบ แล้วก็ Justice นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ หนึ่งไม้เท้านะคะ ไพ่หล่น อ่ะ โอเค ทีนี้ เอ่อ ใน episode นี้มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเมื่อช่วงอาจจะเป็นในช่วงต้นเดือนหรือว่าก่อนหน้านี้คุณทั้งคู่หมายถึงคุณกับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยอาจจะมีการคุยและจบกันในเรื่องความสัมพันธ์ เป็นเพราะว่า มัน มันไปไม่ไหวแล้ว ตัวคุณเองรู้แล้วและพยายามยอมรับความจริงแล้วแหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันไปไม่ได้ คือมัน ไม่สามารถที่จะจริงจังไปได้มากกว่านี้ มันไม่สามารถชัดเจนมากกว่านี้ ตัวคุณรู้ดีแล้วและพยายามที่จะตัดใจ คุณพยายามที่จะถอยออกมาอยู่กับในโลกของความเป็นจริง เพราะว่าในวันนี้คุณนั้นโตขึ้นนะคะ หลายๆอย่างของคุณเนี่ย คุณรู้สึกมี เอ่อ ใช้เหตุผลมากขึ้นในการที่จะรักคนคนนี้ หรือว่าในการที่จะตัดสินใจอะไรต่อไปนะ แต่มันเหมือนว่าจริงๆแล้วลึกในใจของคุณนะ มันก็แบ่งรับแบ่งสู้ว่าจะกลับไปเอาคนเก่าดีไหม หรือว่าจะอยู่คนเดียวต่อไปนี้ดีนะคะ แต่ลึกๆในใจอีกนั่นแหละก็รู้ว่า เอาล่ะ ความสุขที่ฉันต้องการ ความสุขที่ฉันอยากได้ ความเป็นครอบครัว ความเป็น ความเป็นคู่รัก ก็คงไม่ได้จากคนคนนี้ คุณรู้ว่าเขาไม่ได้เปิดเผยอะไรกับคุณบางอย่าง คุณรู้ว่าเขาไม่ได้พูดความจริง คุณรู้ว่าเขามีอะไรอยู่ในใจ คุณรู้ว่าเขาแอบทำอะไรลับหลัง แล้วถ้าสมมุติว่าจะเป็นอะไรที่ ที่ ที่จะสามารถตอบโจทย์ให้ตัวคุณได้คือคุณควรที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณถึงจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่ง main energy ของคุณใน episode นี้เป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ นั่นหมายถึงว่ากำลังสับสนอย่างหนักเลย ในเรื่องของความคิด และน่าจะเกี่ยวข้องกับคนหลายคนด้วย ซึ่งมีความรู้สึกว่าในขณะที่ตัวคุณเองน่ะ อาจจะออกมาจากความสัมพันธ์ toxic นั้นและนะ อยู่คนเดียวและ มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตคุณแล้วด้วยอาจจะมีคนเข้ามาใหม่คนเก่าดันเข้ามานะคะ ก็เลยทำให้ตัวคุณคิดหนักนะ เป็นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูไพ่เพิ่มนะ อ่ะ ใน episode นี้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษตัวคุณเองนะ จะเป็นยังไงอีก โอเค เข้าใจแล้วก็ว่าทำไมชีวิตนี้ถึงดูวุ่นวายจัง จริงๆคุณน่าจะถอยหลังออกห่างจากความสัมพันธ์ที่ toxic นั้นมาสักพักแล้ว แล้วก็ ดูเหมือนจะทำใจได้แล้วในระดับหนึ่งด้วย ทีนี้คนเก่ากลับเข้ามาแล้วพยายามที่จะมาตื้อ มาง้อ มาพยายามที่จะ สานความสัมพันธ์ พยายามที่จะทำให้อะไรหลายๆอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม พยายามที่จะติดต่อสื่อสาร อะไรประมาณนั้นนะ ตัวคุณเองเลยมีความหนักใจไง เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณเองก็มีคนที่เข้ามาด้วย แล้วคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยก็น่าจะดี คือดีในที่นี้คือตัวเขาเองก็จริงใจ ซึ่งตรงนี้ตัวคุณเองก็สามารถรับรู้ได้ว่าเออคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาจริงใจนะ และเขาก็มีอะไรหลายๆอย่างมากที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งตัวคุณเองก็รู้สึกประทับใจเขาในตรงนี้ เพราะฉะนั้นใน episode นี้คุณเมษจะมีความหนักใจพอสมควร ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ ถึงแม้ว่าในความรู้สึกกับคนเก่าคุณเองรู้แหละคงไม่กลับไปหรอก เพราะว่ารู้ว่ากลับไปแล้วมันคงไม่มีอะไรดีไปมากกว่านี้แหละ แต่ลึกๆในใจอ่ะมันยังคงมีความรู้สึกผูกพัน มันยังคงมีความรู้สึกห่วง นะคะ เขาอาจจะมีการเล่นบทน่าสงสารทำให้คุณรู้สึกใจอ่อนหวั่นไหวอะไรก็ตามแต่นะคะ มันเป็นความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่มันมาแกว่งใจคุณน่ะ ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวนะคะ เป็นแบบนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเขาคนนั้นของคุณนะจะเป็นยังไงบ้าง Main Energy ของตัวเขาเองนะคะ เป็นไพ่ The Moon ตามมาด้วยเจ็ดถ้วยค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ Lovers เด็กถือถ้วย King ถือถ้วย สองถ้วย Temperance และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า เอาล่ะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนเก่าหรือเปล่านะ เขาค่อนข้างหนักใจพอสมควรในการที่ อ่า จะต้องมาทำอะไรแบบนี้ในการที่จะติดต่อกลับมา หรือว่าในการที่จะพยายามทำอะไรบางอย่าง เพราะครั้งนี้ตัวคุณเองดูค่อนข้างที่จะใจแข็งและชัดเจนเด็ดขาดกับเขาพอสมควร เขามีความรู้สึกว่าการง้อคุณในครั้งนี้มันยากมากเลยนะคะ จริงๆลึกๆในใจตัวเขาเองก็มีความรู้สึกชอบคุณนะ มีความรู้สึกชอบ มีความรู้สึกถูกชะตาอยากสานความสัมพันธ์ไปต่อ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณกับเขาเนี่ย มีเคมีบางอย่างที่ตรงกัน อือฮึ หรือมีความรู้สึก ว่ามันเป็นความรู้สึกคุ้นเคย เป็นความรู้สึกผูกพันลึกๆในใจกันอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ไม่ต้องปรับจูนอะไรกันมากนะคะ เขาเองมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีนะ ก็ยังอยากที่จะคีปความสัมพันธ์นี้ไปต่อ แต่ว่าเขาเริ่มไม่พอใจเมื่อเห็นว่าตัวคุณเองเริ่มตีตัวออกห่างและน่าจะมีคุยอะไรกับใคร คือตัวเขาเองรู้หมดนะคะ ก็เริ่มไม่พอใจแล้ว ซึ่งตัวของคนคนนี้ซิดมองว่าน่าจะเป็นคนเก่านะ ตัวเขา น่าจะไม่ได้มีเราคนเดียวหรอก ก็มองเราเป็น choice เนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ได้อยากที่จะไม่ได้อยากที่จะเสียเราไป มองเราเป็น choice ที่ดี choice ที่น่าที่จะ keep เอาไว้ เพราะว่าเราดูซื่อสัตย์กับเขาไง ซื่อสัตย์กับเขา ทุ่มเทอะไรหลาย ๆ อย่างให้เขา มันก็เลยทำให้เขา happy ด้วยในการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูไพ่เพิ่มเติมกันนะ ใน episode นี้นะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรอีก คุณจบแต่เขาไม่จบแหละซิดว่าคนคนนี้ป่วนพอสมควรเลยใน episode นี้แล้วก็มึนด้วยนะ ถึงแม้ว่าเราจะพูดว่าเออไม่เอาจบจบกันไปเถอะอะไรอย่างนี้ เรื่องอะไรที่จบไปแล้วก็ให้จบจบกันไป เขาเองก็ยังมึนตึบนะคะ ยังคงเนียนเนียนมาคุยกับเราอยู่ เขาไม่ยอมรับว่าเรื่องนี้จบแล้วจริงๆ คือเขาอาจจะไม่เคยแพ้มาก่อน <laughs> เขาอาจจะเป็นคนที่เคยแบบควบคุมความสัมพันธ์ทุกอย่างได้มาตลอด และเราเคยฟังเขามาตลอด จนในวันนี้พอเราเองแบบลุกขึ้นพูดมาว่าไม่ ฉันไม่ทำอย่างที่เธอต้องการอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาหัวเสียนะ และยังไงอีกจ๊ะ ใน episode นี้นะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรอีก ลึกๆเลยนะ เขาอยากที่จะเอาชนะคุณแหละ เพราะฉะนั้นจากที่ดูสภาพการ น่าจะทำอะไรหลายๆอย่างที่คิดว่าพอที่จะเอาชนะใจคุณได้ ทำให้เราทั้งคู่กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ตัวคุณกับเขาเคยห่างกันจริง ดูจากหน้าไพ่เคยห่างกันไปแล้วช่วงหนึ่งพักหนึ่ง อาจจะเป็นตัวเขาที่ตัดสินใจเดินออกไป หรือคุณตัดสินใจเดินออกมา แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ทำให้คุณกับเขาต่างคนต่างอยู่ ต่างคนได้ต่างไปใช้ชีวิตของตัวเอง คนคนนี้ได้เคยออกไปและใช้ชีวิตนู่นนั่นนี่แล้ว และพบว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ ที่เขามีความรู้สึกว่าเสียดายถ้าจะปล่อยไป อือฮึ ไม่ได้เกี่ยวกับความรักความอะไรนะ เกี่ยวกับความดีนะคะ ซินมองว่าเป็นอย่างนี้ เป็นความดี เป็นความผูกพันมากกว่า เอ่อ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากที่จะปล่อยไป อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับอยากเอาชนะเราด้วยแหละนะคะ ก็เลยพยายามที่จะปั่นป่วนนิดหนึ่งนะ อ่า ดูจากรูปการแล้ว รูปไพ่เขาแล้วเนี่ย มองว่าเอาล่ะ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดและไม่อยากที่จะปล่อยไป เพียงแต่ถ้าถามว่า อ่ะ แล้วเขานี่คิดได้จริงไหมคะหมอ อะไรเงี้ย ดูจากหน้าไพ่ซิว่าเขาเสียดาย อ่ะ เขาเสียดาย แต่เขาไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใครนะคะ ถึงเราจะกลับไปหาเขาในครั้งนี้ ซิดก็ยังไม่เห็นว่าตัวเขานั้นจริงจังมากพอในการที่จะสร้างอะไรไปกับเราด้วย อือฮึ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะจะเป็นอย่างไรบ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ สามถ้วย แปดดาบ สี่ดาบ Wheel of Fortune ค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ สิบดาบ Hermit และก็เป็นไพ่สี่ไม้เท้า แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต ตัวคุณเองคงอยู่ในสถานการณ์นี้ได้ไม่นานหรอก สถานการณ์ที่คนเก่าก็มา คนใหม่ก็มา ไม่น่าจะอยู่ได้นาน เพราะมันอึดอัดนะคะ ตัวคุณเองก็ไม่รู้ว่าจะวางยังไง วางตัวเองไว้จุดไหน หรือควรจะทำยังไงดีนะคะ อันนี้ก็ ก็เป็นสถานการณ์ที่อึดอัด แต่คุณจะปลีกวิเวกออกมา ชั่งใจ แล้วก็คิดนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง การตัดสินใจครั้งนี้ในเดือนนี้ซินมีความรู้สึกว่าคุณแคร์ตัวเองนะ คุณรักตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณค้นพบแล้วแหละว่าอะไรที่จะทำให้คุณมีความสุข อะไรที่มันแล้วไปแล้วคุณก็อยากให้มันจบไป ไม่อยากรื้อฟื้นขึ้นมาอีก มองโลกแบบคนที่โตแล้วอะ แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะ ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี อะไรควรอะไรไม่ควร อะไรที่สามารถทำให้เราไปถึงในจุดที่เราต้องการได้ หรืออะไรที่ทำให้ไม่ได้ คุณรู้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นดูๆไปแล้วนะคะ น่าจะเลือกที่จะเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่มัน toxic หรือว่าเจ็บซ้ำซาก เพื่อที่ว่าจะพาตัวเองไปสู่ความสุขที่แท้จริงนะคะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ว่า Oracle มีอะไรอยากที่จะบอกกับทุกๆคนนะคะใน episode นี้ค่ะ Angel Answer ที่ออกมามี สอง ใบนะคะ มี Love Yourself First นะคะ แล้วก็มี Worth Waiting For นะอ่ะรักตัวเองก่อนนะคะ อย่างที่เราเห็นตั้งแต่อ่านมาเลยอะ episode เนี้ยเมษอะรักตัวเองก่อน แคร์ตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะอะไรกับคนอื่น เพราะคุณให้เขามาเยอะมากพอแล้วนะคะ ถึงเวลารักตัวเอง Worth waiting for นะคะ มันคุ้มค่าที่จะรอ ซึ่งมีความรู้สึกว่าพลังงานนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับคนใหม่มากกว่าที่เข้ามานะคะ คุ้มค่าที่จะรอคนคนนี้ในกรณีที่คนเนี่ยยังไม่มีใครคนใหม่เข้ามา คุณอาจจะมีโปรเจกต์ อาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างเข้ามาดึง ดึงคุณออกจากสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ที่ toxic นี้ก็ได้นะคะ แต่มันเหมือนกับว่าไอสิ่งที่คุณรอคอยมันคุ้มค่าที่จะรอคอยนะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ อยู่แบบสบายๆไป สิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณแล้วค่ะนะคะ แต่ก่อนที่คุณจะรักคนอื่นหรือรักใครคุณจะต้องรักตัวเองก่อนเนาะ ทีนี้ Angel Answer นะคะที่ออกมาเขาบอกว่า trust นะคะ แล้วก็เป็น forgiveness Trust ในที่นี้คือให้เชื่อ เชื่อในสิ่งที่อยากจะได้แหละ อยากจะได้อะไรล่ะ อยากจะได้ความสุข อยากจะได้ความรัก อยากจะได้ความสมบูรณ์แบบอะไรก็จงเชื่อสิ่งนั้นก่อน แล้วมันจะตามมาเองนะคะ เชื่อแล้วต้องทำด้วยนะ นะคะ แล้วมันก็จะตามมาเอง forgiveness ใครที่ทำอะไรไม่ดีกับเรา ปล่อยมันไปค่ะที่รักนะคะ ปล่อยมันไปเลยค่ะ เพราะว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ การถือเอาไว้ การถืออะไรไม่ดีเอาไว้ไม่ได้เป็นผลดีให้กับชีวิตคุณ และไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น เพราะฉะนั้นใครทำอะไรไม่ดีกับเราเอาไว้ก็ให้อภัยเขาไปนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไปซะ ต่อไปอะไรนะ Seven Deck Doors สี่ดาบ หนึ่งดาบ และเป็นไพ่แปดไม้เท้า อ่ะ จริงๆแล้วทางออกอยู่ใกล้แค่นี้เองค่ะ แค่หันกลับไปมอง อย่าปิดหูปิดตาตัวเองมากนักเลย บางทีทางออกอาจจะอยู่แค่ขวามือหรือซ้ายมือของคุณเท่านั้นนะคะ ความจริงทุกอย่างปรากฏขึ้นมาแล้วค่ะ ว่าอะไรสามารถเป็นให้ได้ อะไรที่ไม่สามารถเป็นไปได้ ทุกๆอย่างชัดเจนแล้วนะคะ เหลือแค่ว่าคุณเลือกที่จะเดินไปเปิดประตูแล้วก็เดินเข้าไปในนั้นเลยนะคะ แต่เว้นแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะกลัว อือฮึ กลัวที่จะสูญเสีย กลัวที่จะอะไรต่างๆนานาที่จะสามารถจินตนาการมาได้ แล้วเดินผ่านประตูนั้นไปนะคะ คุณก็จะเจอแต่วังวนเดิม อะไรแบบเดิมๆตลอดนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของคนโสดกันบ้างเนาะ ว่าใน episode นี้นะคะ ของคนโสดนะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกนะคะ The Sun ค่ะ หนึ่งไม้ Devil นะคะ High Priestess หกดาบค่ะ แปดดาบค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The Moon ในเดือนนี้นะคะ คุณเมษฮอตนะคะ บอกไว้ก่อน คุณฮอตเลยแหละ มีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะแยะมากมาย เป็นที่โดดเด่น เวลาจะไปไหนมาไหนคนก็อยากจะมารู้จัก อยากจะมาคุยด้วยนะคะ เป็นที่ เป็นที่ที่แบบ เป็นคนที่คนอยากจะเข้ามาคุย อยากจะเข้ามาค้นหา อยู่ อยู่ดีๆก็ฮอต <laughs> ไม่รู้ทำไมนะคะ แต่เป็นไพ่ High Priestess ขึ้นมาซิดมองว่า อ่ะ เดือนนี้ดูฮอตนะจ๊ะ น่าสนใจ มีคนเข้ามาคุยเยอะแยะมากมายค่ะ แน่นอน เมื่อมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย มันก็มีทั้งดีและมีทั้งไม่ดี แปลกตรงที่เมษไม่ได้แฮปปี้กับการที่มีคนเข้ามาใน episode นี้ ตัวคุณเองมีกำแพงพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งตัวคุณเองโฟกัสในเรื่องของงานและเงินมากกว่านะคะ ไม่ค่อยอะไรกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ อยู่คนเดียวก็ดีอยู่แล้วอะไรทำนองนั้น สอง คือไม่ได้อยากจะคาดหวังอะไรกับใคร เพราะฉันเองก็เพิ่งเจ็บมา หรือว่ามีบทเรียนมาแล้วเหมือนกันนะคะ ใครจะเข้ามาใครจะไปได้ทั้งนั้นนะคะ แล้ว อยู่ได้ก็อยู่ไปถึงเวลาท้ายที่สุดก็ค่อยมาว่ากันว่าจะไปในแนวทางไหนต่ออะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณค่อนข้างที่จะหนักใจที่มีคนเยอะๆมาคุยกับคุณนะ ไพ่เพิ่มเติมนะ Queen ถือเหรียญค่ะ The World ค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สามเหรียญ คุณอยากที่จะ คุยกันแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อน ยังไม่อยากที่จะอะไรกับใครนะคะ เป็นเพราะว่าตัวคุณเองอยากได้อะไรที่มันชัวร์เท่านั้น เพราะฉะนั้นอยากดูไปก่อนค่ะ อยาก คุยกันแบบเพื่อนไปก่อน ความสัมพันธ์ในแบบคนรักหรือในแบบครอบครัวคุณ ตั้งไว้ไกลๆในอนาคตนะคะ ยังไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับใครตอนนี้ แต่ก็รู้สึกดีที่มีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Oracle นะคะ มีอะไรอยากที่จะบอกกับทุกๆคนบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ Finances and Career นะคะ คุณนะคะ กำลังอินกันในเรื่องงานและเงินมากมายเลยในช่วงนี้นะคะ เป็นอะไรที่ตัวคุณตัวคุณมุ่งหวังอยากได้และต้องการนะคะ คุณอาจจะมีความมุ่งหวังในเรื่องของงานอยากพัฒนาไปไกลกว่านี้อยากเพิ่ม skill นู่นนั่นนี่นะคะ หรือว่ามีการจัดการวางแผนในเรื่องของเงินนะคะ แล้วก็กิจกรรมพวกนี้ก็เยอะแยะมากมายซะจนคุณไม่ว่างที่จะอะไรกับใครนะคะ ใบที่สองค่ะ abundance ในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณ happy แล้วนะ อืม happy แล้ว แล้วก็ครบถ้วนดีอยู่แล้ว ไม่ได้อยากได้ใครมาเพิ่ม แต่ถ้าสมมติจะเข้ามาเพิ่มเติมในชีวิตของคุณ คนคนนั้นต้องดีเท่านั้นนะ ไอ้ขออภัย Seventy Doors นะคะ ออกมาบอกว่า Hermit ค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ตัวคุณเองมีอยู่แล้วในใจว่าต้องการอะไรแบบไหน ช่วงนี้คุณก็แค่ปล่อยตัวเองฟรีเลย ใครอยากเข้ามาก็เข้ามาแต่คุณจะคีปเขาไว้ในฐานะเพื่อนเท่านั้นนะคะ คุยกันแบบเพื่อนวางไว้ในสถานะเพื่อน คุณมีบทเรียนมากมายในอดีตค่ะ คุณไม่คาดหวังอะไรกับใคร ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปในในแบบที่มันควรจะเป็นดีกว่านะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ